สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ติดตามชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกัน แล้วก็อัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิงจีนค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ เนื่องจากว่าเรื่องรักเธอที่สุดเลยเพิ่งจะจบไปนะคะ ก็มีความคิดถึงคุณจางหลิงเฮ่อมากๆเลยค่ะ <laughs> ก็เลยนะคะ ไปดูข่าวมาว่ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับคุณจางหลิงเฮ่อหรือเปล่า ก็มีเรื่องของการถ่ายทำนะคะ Chasing Jade นะคะเพื่อนๆ เรื่องนี้ก็แสดงคู่กับน้องเถียนซีเว่ยค่ะ ก็น่าดูมากเลยนะคะนางเอกของเรามีอาชีพสุดยอดเลยนะคะ นั่นก็คือเชือดหมูขายค่ะ มีเขียงหมูเป็นของตัวเองด้วยนะคะ แต่จริงๆแล้วชาติกำเนิดของนางเอกมีความลึกลับซับซ้อน เดี๋ยวพวกเราจะได้รู้กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะแบบฟังนวนิยายต้นฉบับก็ฟังกันได้ที่ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novels and Series นะคะ แอดหวานก็เล่าไว้ในช่องสมาชิกนะ เรื่องนี้สนุกดีค่ะ ก็สำหรับพระเอกเองนะคะ ก็เป็นอะไรที่มี เรียกได้ว่าคนในครอบครัวร้ายมากๆเลยนะคะ เป็นต้นเหตุให้ท่านพ่อเสียชีวิต แล้วก็หลอกใช้เขาเป็นหมากในเกมของอำนาจเช่นเดียวกัน แต่ว่าก็เกือบตายแต่ก็กลับมาได้นะคะสำหรับพระเอกของพวกเราค่ะ <laughs> เอาละค่ะ ทีนี้ก็มีภาพต่างๆเนาะ จะใช้คำว่าหลุดได้ไหมเอ่ย หรือว่าจะเป็นการตั้งใจปล่อยของทางทีมงานของเรื่อง Chasing Jade นะคะ ก็ได้เห็นถึงการแต่งตัวของคุณจางหลิงเฮ่อ แล้วก็ฉากบู ถ้าเพื่อนๆอยากดูพวก gift นะคะ หรือว่าอยากดูพวกวิดีโอสั้นๆ สามารถจะเข้าไปดูได้บนเวยป๋อนะเพื่อนๆเอาละค่ะสำหรับอย่างไรก็ตามนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นอะไรที่น่าดูมากๆ แต่ยังถ่ายทำอยู่นะคะ ในระหว่างที่รอเรื่องนี้ถ่ายทำเสร็จเพื่อนๆสามารถจะดูเรื่องอื่นๆได้ <laughs> ก็ถ้าคิดถึงจัดก็ต้องไปดูเรื่องรักเธอที่สุดเลยซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เรื่องนี้นะคะสำหรับ Chasing Jade เนี่ยพระเอกของเราจะต้องเป็นทั้งแม่ทัพ จะต้องเก่งคิวบูนะคะ ฉลาดด้วย คือพระเอกจะเป็นคนได้ทั้งบุญและบูเลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นคนโหดโหดเหี้ยมเหี้ยมด้วยนะคะ แน่นอนก็อยู่ในฉากสงครามจะให้แบบว่ามาติ่มๆได้อย่างไรใช่ไหมคะ แล้วก็พระเอกของพวกเรานั้นแบบฉลาดเป็นกฎเลยล่ะค่ะ เรื่องราวนะคะ ฉากที่ทางด้านบล็อกเกอร์ต่างๆ เขาได้เอารูปมาปล่อยเนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบมีทั้งช่วงกลางแล้วก็ช่วงปลายเรื่องที่จะเป็นศึกใหญ่ที่พระเอกของพวกเราจะต้องไปปราบกบฏนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่าการถ่ายทำน่าจะเข้าใกล้นะคะ จุดเสร็จสิ้น เพราะว่าก็บอกแล้วว่าฉากที่ถ่ายทำการยกทัพอะไรเงี้ยเป็นฉากกบฏนะคะ ซึ่งพระเอกของพวกเราไม่ได้กบฏ พระเอกของพวกเราต้องไปปราบกบฏค่ะเพื่อนๆ <laughs> ซึ่งณจุดนี้นะคะก็ทำให้ หลายๆคนก็มีความคาดหวังว่าเอ๊ะหรือจะได้ดูเรื่องนี้ในช่วงปลายปีหรือเปล่านะคะณจุดนี้ไม่ค่อยแน่ใจเนาะปกติแล้วมันต้องมีขบวนการหลังการถ่ายทำอีกนะคะตัดต่อใส่ฟิลเตอร์มีเรื่องของเพลงอะไรอีกดังนั้นแล้วก็คาดว่าถ้าไม่ปลายปีนี้ที่เราจะได้ดู Chasing Jade เราก็จะได้ดูต้นปีหน้าอย่างแน่นอนเลยสำหรับเรื่องนี้เพราะว่าดาราก็ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะนี้นอกจากจะมีคุณจางหลิงเฮ่อแล้วนางเอกของเรื่องนะคะก็คือคุณเถียนซีเหวยนั่นเองค่ะเธอเป็นดาราสาวที่มีดวงตาใสแจ๋วเลยนะคะแล้วเป็นดาราที่ไม่ติ่มแน่นอนค่ะเพื่อนๆเห็นเธอในมาหลายๆแบบในงานอีเวนต์แล้วนะคะเดินสับๆเนี่ยก็คือใช้ได้เลยสับๆนะคะน้องเป็นคนแข็งแรงมากเลยกล้ามเนื้อนะคะเป็นมัดๆเลยนะคะแล้วก็เวลาเดินคือคำว่ามัดๆไม่ใช่ว่าอูมอะไรนะเป็นกล้ามเนื้อลีนๆแล้วก็มีความแข็งแรงมากเลยนะคะภาพที่แอดหวานยังคงจำอยู่ติดตาก็คือภาพน้องเขาวิ่งวิ่งหนีไอ้นั่นน่ะในสนามบินนะเพื่อนๆวิ่งหนีแฟนคลับเนาะที่จำได้โอ้นี่เถียนซีเหวยนี่หว่านะคะโอ้โหวิ่งติดเขาเรียกว่าติดเทอร์โบเลยนะคะน้องวิ่งเร็วมากเลยค่ะประทับใจมากเลยนะคะเป็นดาราสาวที่แข็งแรงสุดๆแล้วก็มีสไตล์โดดเด่นเป็นของตัวเองด้วยนะคะเป็นคนค่อนข้างมีความมั่นใจในตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเรื่องไหนก็ตามที่เธอแสดงก็ส่วนใหญ่เรตติ้งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะก็เป็นความหวังให้พวกเราอยากได้ดูเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนี่เป็นการพบกันครั้งแรกของเถียนซีเว่ยนะคะกับทางด้านของจางหลิงเฮ่อนั่นเองค่ะนางเอกของพวกเราจะเปลี่ยนอาชีพนะคะเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะในตอนช่วงแรกๆนั้นทำอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะดูแลน้องสาวได้นะคะหาเงินหาทองทำได้หมด ฝีมือดีแล้วก็พ่อสอนมาดีด้วยต่อมาก็เป็นแม่ทัพหญิงเลยนะคะออกรบนะคะคู่ไปกับสามีอีกต่างหากค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นอะไรที่น่ารักอ่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้รู้ในส่วนของนวนิยายต้นฉบับด้วยนะคะส่วนสำหรับนะคะเรื่องนี้ชุดที่พวกเขาจะใส่กันในช่วงหลังจากที่ไปถึงค่ายทหารกันแล้วยกเว้นในช่วงที่นางเอกของเราทำหมูเชือดหมูอะไรเงี้ยนะคะตอนที่นางเอกเชือดหมูอยู่พระเอกนั้นโดนหักหลังจากท่านลุงของเขากำลังจะตายแล้วค่ะนางเอกไปแบกมานะคะเก็บมา ไปเก็บได้จากช่วงแบบลานของหิมะนั่นเองแล้วก็แบกมาไว้บ้านเอามารักษานะคะแล้วก็แต่งเป็นเขยเข้าบ้านมาด้วยเหตุบังเอิญอย่างหนึ่งที่ต้องได้รับความช่วยเหลือในการแต่งเขยเข้าบ้านนะคะนี้ก็หลังจากนั้นเรื่องราวก็มาเรื่อยๆเดี๋ยวพระเอกของพวกเรานั้นก็กลับไปที่กองทัพซึ่งณจุดนี้นางเอกของพวกเราก็จะกลับไปที่คือไปตามพระเอกเอาง่ายๆก็ไปอยู่ในกองทัพแต่ก็ไม่รู้หรอกว่าตำแหน่งที่แท้จริงของพระเอกนั้นเป็นอะไรยังไงนะคะแต่ว่าคู่นี้เขาก็มีความคิดถึงกันแล้วก็ มีความรักกันแต่เขายังไม่บอกกันเท่านั้นเองก็เป็นอะไรน่ารักน่ารักนะคะของพระเอกนางเอกนั่นเองค่ะ คู่นี้นะคะเคมีเวลาอยู่คู่กันเนาะขนาดไม่ได้ใส่ชุดอะไรสวยงาม แต่ว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็เข้าฉากหรืออะไรก็มีเคมีที่แข็งแกร่งมากเลยนะคะ ต่างคนก็ต่างสนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ ขนาดใส่เหมือนกับเป็นผ้าลินินหยาบๆในช่วงต้นเรื่องที่ดูแล้วไม่ได้ไฮโซอะไรนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีความเป็นคู่กันอย่างแรงกล้านะคะ เพราะฉะนั้นให้ความรู้สึกแบบหวานชื่นในทุกภาพที่ออกมาเลยค่ะทำให้ผู้คนที่ได้เห็นรูปภาพบนอินเทอร์เน็ตก็รู้สึกดีนะคะเอาละค่ะ เรื่องนี้เป็นละครจีนนะคะ จีนแนวโบราณ ซึ่งก็อิงประวัติศาสตร์ แล้วก็พระเอกกับนางเอกนะคะ ก็มีความสวยงามมากๆทั้งคู่ ก็หวังว่าเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีศักยภาพในการแข่งขันที่สูงมากๆเลยค่ะ มาดูผู้กำกับนะคะของซีรีส์เรื่องนี้กันนั่นก็คือคุณเจิ้งนะคะ ชิงเจียนั่นเองก็ สำหรับคุณเจิ้งชิงเจียนั้นเพื่อนๆคงจะจำชื่อเขาได้นะคะ เขาเป็น ผู้กำกับรุ่นใหม่นะคะ ที่กำกับเรื่องบุปผาเหนือลิขิตที่ทำให้คุณหลี่อินลุยกับคุณเมิ่งจื่ออี้ดังเป็นพลุแตกเมื่อปลายปี 2024 นั่นเองนะคะ เป็นผู้กำกับที่แบบ สามารถจะดึงเอาจังหวะของเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อหารวมทั้งภาพสวยๆนั้นมาหาผ่านหน้าจอให้พวกเราดูอย่างมาตรฐานในระดับสูงนะคะ พวกเราก็หวังว่าเรื่องนี้จะประสบความสำเร็จนะคะ นอกจากนี้แล้วกลุ่มนะคะ หนุ่มสาวหน้าตาดีค่ะมาอีกเพียบเลยนะคะ บอกเลยคุณเหรินห้าวมาในเรื่องนี้นะคะ คุณ คงชูเอ๋อมาเรื่องนี้คุณเติ้งข่ายนะคะ ใครจำเติ้งข่ายไม่ได้ไม่ได้นะคะ เติ้งข่ายก็คือทางด้านของท่านจอมมารมาด้วย <laughs> แล้วก็มีคุณเหมาหลินหลินนะคะ คุณเย่จูซิน แล้วก็คุณหลินซืออี้ นอกจากนี้ยังมีอีกหลายท่านเลยค่ะเพื่อนๆค่ะบอกชื่อไม่หมดหรอกนะ แต่เอาเป็นว่าพวกเราคุ้นหน้าคุ้นตาพวกเขาเป็นอย่างดีเป็นทีมงานหน้าตาดีมากๆเลยนะคะ ก็สำหรับในเนื้อข่าวนะคะ บอกว่าเรื่องนี้จะพยายามนะจะ on air ให้ได้ในช่วงปลายปี 2025 นะคะ ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะคุ้มค่ากับการรอคอยของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ มีท่านใดนะคะ รอคอยที่อยากจะชมเรื่อง Chasing Jade อยู่บ้างนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดวานได้นะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพกันดีๆ สวัสดีค่ะ